วันนี้เราจะมารีวิวแม่แรงกระปุกนะคะ เป็นแม่แรงกระปุกรุ่นธรรมดากับรุ่นโหลดเตี้ยนะคะ เราจะมีสาธิตการยกรถนะคะ โดยใช้แม่แรงกระปุกตัวนี้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลยนะคะ ว่ามีไซส์อะไรกันบ้างนะคะ เริ่มที่รุ่นธรรมดาก่อนนะคะ รุ่นธรรมดาเริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวสตาร์ทตัว 2 ตันนะคะ ตัวนี้เหมาะกับการใช้พวกรถเก๋งนะคะ 2 ตัน เริ่มต้นราคาอยู่ที่แค่ 500 บาทเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะ 3 ตันนะคะ จะยกรถเก๋งหรือเป็นพวกรถตู้ก็ได้นะคะ พวกนี้นะคะจะนิยมใช้กันนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 550 บาทนะคะ ถัดมานะคะสำหรับยกรถกระบะไม่บรรทุกของนะคะ ก็จะเป็น 5 ตันนะคะ ราคาอยู่ที่ 600 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นตัว 10 ตันนะคะ 10 ตันก็เป็นรถกระบะบรรทุกของก็ได้นะคะ ตัวนี้ 10 ตันค่ะอยู่ที่ 990 บาทนะคะ 15 ตันค่ะ 15 ตัน 20 ตันนะคะ ให้ดูเลยตัวนี้จะ ส่วนใหญ่รถ 6 ล้อนะคะ จะซื้อไปใช้กันนะคะ หรือว่าจะเป็นรถกระบะที่บรรทุกเยอะๆนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ราคาตัว 15 ตันเนี่ยจะอยู่ 1,250 บาทนะคะ ส่วน 20 ตันจะอยู่ 1,350 บาท ราคาที่แจ้งนี่คือรวมส่งเก็บปลายทางนะคะ ถ้าใครชอบโหลดเตี้ยนะคะรถอาจจะเปลี่ยนล้อแต่งมาหน่อยหรือ รถเตี้ยๆหน่อยนะคะ เราก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นโหลดเตี้ยนะคะ จะมี 10 ตันนะคะ 20 ตัน แล้วก็ 30 ตันนะคะ ราคาก็จะอยู่แค่ 990 บาทที่ 10 ตัน 20 ตันจะอยู่ 1,190 บาทนะคะ แล้วก็ 30 ตันจะอยู่ 1,690 บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บปลายทางไม่ต้องโอนมานะคะ จ้า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตยกให้ดูนะคะ โดยที่มายกรถเก๋งให้ดูนะคะ วิธีการใช้นะคะ แม่แรงกระปุกนี้จะมี 2 ชั้นนะคะ ให้เราหมุนชั้นแรกขึ้นมาก่อนนะคะ หมุนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีวาล์วแบบนี้นะคะ ทำการปิดวาล์วค่ะ หมุนมาด้านขวานะคะ เพื่อที่เราจะยก ตัวแม่แรงขึ้นนะคะ เอาแม่แรงเข้าเลยค่ะ เราก็เอาไปตั้งตรงจุดที่เราจะยกขึ้นนะคะ ถ้าตัวชั้นแรกไม่พอเราก็หมุนขึ้นไปนะคะ หมุนไปด้านขวานะคะ เอาก้ามเสียบเข้าไปแล้วก็โยก ปกติ โยกไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อหมุนนะคะ ระหว่างที่เราโยกขึ้นเนี่ย จะสังเกตได้นะคะ ว่าชั้นที่2เนี่ย จะถูกยกตัวขึ้นมาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมี2ชั้นนะคะ แค่นี้ล้อก็ลอยแล้วนะคะ เรียบร้อย รถไปยางแตกยางรั่วที่ไหนนะคะ เปลี่ยนเองได้เลยนะคะ อเนกประสงค์ค่ะ ตัวก็เล็กนะคะ พกพาสะดวกนะคะ แม่แรงกระปุกนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการเก็บแม่แรงกระปุกนะคะ เราก็หมุนมาด้านซ้ายนะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะไหลลงมาเองนะคะ แล้วก็หมุนเก็บ เหมือนเดิม แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย ตามนี้นะคะแม่แรงกระปุกนะคะที่รีวิวไปนะคะ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะ รายละเอียดไซส์ต่างๆนะคะ จะอยู่ใต้โพสต์นะคะว่าสูงกี่นิ้วนะคะ ในแต่ละชั้นนะคะ ให้เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ